สวัสดีครับ นักเรียนชั้นม สามทับหนึ่งม สามทับสองม สามทับสามที่รักทุกคนครับ วันนี้พบกับครูวุฒิครับในวิชาดนตรีสาม รหัสสศลา สองสามหนึ่งศูนย์สาม ชั้นม สามวันนี้วันที่เก้านะครับ วันศุกร์แห่งชาตินะครับวันที่เก้ากรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง ทักษะ ดนตรีไทย ทักษะดนตรีไทยนะครับ ทักษะแปลว่าการฝึก ฝึกนะปฏิบัตินะทักษะดนตรีไทยเนี่ย นะ เอามาพูดดนตรีก่อนย้อนอดีตย้อนอดีต ไปดูหนังไหมย้อนอดีต เอาไม่ไกล ไม่ไกลนะครับย้อนอดีตไม่ไกล ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเราพูดเรื่องดนตรีดนตรีคืออะไรดนตรีมีที่มาอย่างไรนะความหมายอย่างไรแล้วก็ประเภทของดนตรีนะครับ แล้วก็พูดไปสัปดาห์ที่แล้วว่า ประเภทดนตรีมีอยู่สี่ประเภท นะประเภทที่หนึ่งดีด ประเภทที่สองสีประเภทที่สามตีประเภทที่สามเป่า โอ้ขออภัยครับบางทีดีดสีตีเป่าประเภทที่หนึ่งสองสามสี่ดีดสีตีเป่า แล้วก็มีอีกสองอย่างที่ไม่อยู่ในทั้ง ทั้งสี่ประเภทก็คือเขย่าเคาะ เขย่าคือ ดนตรีที่ต้องเขย่าถึงจะมีเสียงเช่น เช่น อังกะลุง ธรรมรินธรรมรินทั้งเคาะและเขย่านะเคาะ ที่ก็เป็นกลมๆอ่ะเราไปแข่งกีฬาสีกันแล้วก็มีกลองให้ใบหนึ่ง หรือซบคู่หนึ่ง แล้วก็มีธรรมรินที่เป็นเขย่าแท็กแท็กแท็กเป็นลูกแซกอ่ะคล้ายๆลูกแซก นั่นแหละครับเรียกธรรมรินนะ ดีสีตีเป่า วงเล็บเขย่าเคาะ นะครับนั่นคือประเภทของดนตรีทีนี้ประเภทของดนตรีต่างๆนั้นก็มีดนตรีที่ทำจากวัสดุหลายอย่างตั้งแต่ทำด้วยไม้ ทำด้วยโลหะ ทำด้วยหนังประมาณเนี้ย นะครับก็จะมี มีอย่างนี้ ทีนี้ วิวัฒนาการของดนตรีไทยแต่ละยุคสมัยเขาก็จะเล่าคร่าวๆว่าแต่ละสมัยเนี่ยว่าดนตรีไทยเนี่ยมันเริ่มมาอย่างไร สมัยไหนเราก็ไปดูในในหนังสือนะครับตรงนี้แต่กูจะอธิบายคร่าวๆนะครับคร่าวๆสั้นๆก็ประเทศไทยนี่จะเริ่มตั้งแต่สมัย ก็คือนับประเทศไทยนับว่าเป็นประเทศไทยนะครับสมัยไหนครับ ถามใครดีถามชุติมาชุติมาประเทศไทยเนี่ยเขานับนับว่าเป็นประเทศไทยเนี่ยประเทศสยามเนี่ยตั้งแต่สมัยไหนครับ จิรพัฒน์ตอบหน่อยเร็วชุติมาด้วย ใครได้ครับอ้าวใครได้ช่วยตอบหน่อย
รัชกาลที่สี่ปะคะ
เนี่ย คุณไม่ได้ยินเลยครับ สุชานันท์
รัชกาลที่สี่เปล่าคะ
ไม่ใช่ครับเราเราเริ่มถามฟังคำถามใหม่เราเริ่มว่าเราเรียกประเทศไทยเรียกว่าเป็นประเทศไทยเลยอะตั้งแต่สมัยไหนครับ สมัยนี้เป็นช่วงนะครับไม่ใช่เป็นรัชกาลไม่ใช่เป็นพระเจ้าอยู่หัว
รัชกาลที่ห้าเปล่าคะ
ฮะ มันมีอยู่สามสี่สมัยในประเทศไทยล่าสุดที่รัตนโกสินทร์ล่าสุดในรัตนโกสินทร์ แรกเลยคืออะไรครับ สมัยสุ
สุโขทัยค่ะ
อ่าสุโขทัยครับ พ่อคุณผาเมืองนั่นแหละเจ้าเมืองตัวจริงแหละเป็นคนแรกของประเทศไทยคือพ่อคุณผาเมืองเจ้าเมืองเพชรบูรณ์เรานี่แหละ นี่แหละคือเจ้าเมืองคนแรกของประเทศไทยนะ ของประเทศไทยเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าทำไมไม่ได้มีชื่อเป็นเจ้าเมือง นะแต่ท่านแหละคือเจ้าเมืองตัวจริง นะครับของประเทศไทย นะเราก็ไปดูตั้งแต่สมัยสุโขทัยในตำรานะครับนักเรียนไปดูเองเนาะหน้าที่สิบสี่กูจะไม่เล่าตรงนี้เนาะไม่เล่าตรงนี้เพราะว่ามัน เวลามันจำกัดเดี๋ยวจะเล่านอกตรงนี้ช่วงอัดเสียงอยู่ นะครับ สมัยสุโขทัยมีวิวัฒนาการสั้นๆนะไม่ยาวหรอกเขาเล่าสั้นๆมาแล้วก็จะมี รายละเอียดถึงไปดูข้อสอบนะจะมีข้อสอบตามมาถัดมาสมัยสุโขทัย เป็นราชธานีจนถึงพระเจ้า มันมีพ่อขุนรามคำแหงพระเจ้าลิไทยพระเจ้าเลอไทยพระเจ้าไสลือไทยอะไรประมาณเนี้ย ก็จนจบ สุโขทัยเสร็จแล้วก็มาตั้ง ราชวงศ์ใหม่ตั้งเมืองหลวงใหม่ชื่อว่ากรุง กรุงเลยครับถัดจากสุโขทัยครับ กรุงอะไรเอ่ยใครตอบได้
ธนบุรีครับ
ยังไม่ถึงครับก่อนธนบุรีครับคุณชายก่อนก่อน ประวัติศาสตร์เป็นราชธานีที่ยาวนานที่สุด โอ้หลายร้อยปีเลย
รัตนโกสินทร์ครับ
ยังยังยังก่อนก่อนไม่ใช่หลัง
อยุธยาครับ
ถูกต้องครับอยุธยาครับ ที่ถูกพม่าเผาถึงสองครั้งอ่ะ นึกออกไหมครูเขาเล่าไหมครูสังคมอ่ะ อ่าสมัยสองพันหนึ่งร้อยสิบสอง พม่าบุกมาเผากรุงศรีเผาทั้งเมืองเลยครับ เออเผาแล้วก็กว่าจะกอบกู้ได้นั้นคนที่กอบกู้ก็ชื่อว่าสมเด็จพระนเรศวรเรานี่แหละ นะพระนเรศนี่แหละพระนเรศที่ดูหนัง สมัยสองพันหนึ่งร้อยสิบสอง และตอนปลายก็โดนอีกเที่ยวหนึ่งเผาเหมือนกัน เผาจนโอ้โหคนตายกระสงกระสับไม่เหลือแล้วเห็นหมดนะคนที่กู้ได้ก็คือ พระเจ้าตากสินนี่แหละครับสองพันสามร้อยสิบ สองพันสามร้อยสิบพระเจ้าตากสินกู้ได้เห็นไหมยาวนานมากนี่คุณเล่าประวัติศาสตร์นะครับถึงไปดูในสมัยอยุธยาว่าดนตรีเนี่ยเขามีวิวัฒนาการอย่างไร อย่างไรมันโอ้ยาวนานมากเลยนะสมัยสุดท้ายนี่คือพระเจ้าเอกทัตนะเจ้าเอกทัต เอกแปลว่าหนึ่งทัตแปลว่าตา ไม่รู้มีตาเดียวหรือเปล่าไม่รู้ นะครับ ต่อมา สุอยุธยาเสร็จก็มาสมัย เขาข้ามอยู่สมัยหนึ่งในตำราเราเนี่ย เขาโดดมาสมัยรัตนโกสินทร์แต่ครูไม่โดดนะ ครู ครูมาที่สมัย ธนบุรีนะครับ พระเจ้าตากสินมีอายุอยู่สิบห้าปี นะกรุงธนบุรีมีอายุแค่สิบห้าปีนะครับสมัยพระเจ้าตากสินมหาราชเราเนี่ยพญาตากเนี่ย นะพ่อชื่อนายไหฮองแม่ชื่อนางนกเอี้ยงเนี่ยเก่งมากนะ ไปสู้รับจับศึกนำทหารห้าร้อยคนตีฝ่าวงล้อมพม่าและไปตั้ง มั่นที่เมืองจันทบุรีแล้วมากอบกู้บ้านเมืองจนได้คืนบ้านเมืองมา พ้นจากการเป็นเมืองขึ้นพม่าพระเจ้าตากสินคนนี้แหละครับ นะครับ พระเจ้ากรุงธนบุรีนี่แหละอันเดียวกัน ต่อมาสมัยปัจจุบันครับ พิพัฒน์ พิรพัฒน์ สมัยปัจจุบันสมัยอะไรครับ เมือง พิรพัฒน์อยู่ไหมเอ่ย ใครตอบได้ครับ ธนบุรีแล้วก็มา ถ้าถ้าจำไม่ได้ไปฟังเพลงคาราบาวนะ ฟังคาราบาวเขาร้อง Made in Thailand แดนดินไทยเรา เก็บกันจนเก่าเรามีแต่ของดีๆตั้งแต่ก่อนสุโขทัยมาอยุธยามาบุรีธนบุรียุคสมัยนี้เป็นกทม เมืองที่คนตกทอไม่เอาอย่าไปว่าเขานะ เคยฟังคาราบาวไหม อ่ามันจะได้ทุกยุคเลยสุโขทัยมาอยุธยาธนบุรียุคสมัยนี้เป็นกทมรัตนโกสินทร์นะครับก็ไปดูที่รัตนโกสินทร์จะละเอียดหน่อยเนี่ยรัตนโกสินทร์เนี่ยอุ้ย ละเอียดเลยเครื่องดนตรีตั้งแต่ประเภทที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดอ่าไปดูรายละเอียดนะครับมาดู กษัตริย์ผู้ทรง ผู้ทรง เขาเรียกว่าอัจฉริยะ อัจฉริยภาพ อัจฉริยภาพทางดนตรีนะพระองค์เก่งมากนั่นคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช องค์เป็นนักดนตรีนะ นักดนตรี พระองค์บรรเลงดนตรีเนี่ยเครื่องเป่าเขาเรียกอะไรนะลองไปดูที่หน้าที่สิบแปดเป็นเครื่องเป่า พระองค์จะถนัดเรื่องนี้มาก นะครับดนตรีที่ก็เก่งนะพระองค์ท่านอ่ะ กีฬาก็ไม่เบานะครับท่านแข่งกีฬาประเภทเรือใบ ชนะเลิศของอาเซียนเลยสมัยนั้น เขาเรียกว่ากีฬาแหลมทองสมัยก่อน ท่านชนะเลิศเลยไม่เบาเลยครับดนตรีท่านก็เก่ง นะครับนั่นคือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเรานี่แหละ นะครับมีทรงอัจฉริยภาพทางดนตรี นะก็ไปดู ย้อนนะครับเราจะสอบประมาณต้นเดือนสิงหาคม สอบกลางภาค ไปดูตั้งแต่เรื่อง ประวัติ ดนตรี แต่ละยุคสมัย เนี่ยเดี๋ยวครูจะเล่าให้ฟังหลังจาก การอัดบันทึกนี้ผ่านไปนะจะเล่าย้อนหลังให้ฟังรายละเอียดทีหนึ่ง นะครับตั้งแต่ ตั้งแต่สุโขทัยอยุธยาธนบุรี ยุคสมัยนี้กทมย้ำบ่อยๆจะได้จำได้นะครับ มาดูทักษะพื้นฐานทางดนตรีไทย ดนตรีไทยมีอยู่สี่ประเภทดีดสีตีเป่าบวกเขย่าเคาะนะครับอันดับแรกดนตรีก็คือเรื่องการขับร้อง การขับร้อง ร้องอย่างเดียวไม่ได้นะครับ ร้องอย่างเดียวเนี่ยมัน มันเป็นความหมายได้หลายอย่าง ร้องกับขับร้อง อ่ะเรามาดูที่จอนะครับ นะ การร้อง โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บอันนี้ร้องนะครับ โอ้ อันนี้ร้องนะครับเบ้ออันนี้ก็ร้องครับ เมียวอันนี้ก็ร้องครับ ขับร้องล่ะขับร้องจะมีลำดับเสียงสูงต่ำให้เป็นทำนอง ขับร้องจะมีทำนอง จังหวะ เสียงประสาน นี่เรียกว่าขับร้อง นะครับ แต่ถ้าร้องเนี่ย มันไม่มีจังหวะไม่มีทำนองไม่มีเสียงประสานใช่ไหมสมชาย ใช่เปล่า
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับโอเค ขับร้องจะมีทำนองเสียงประสานเช่น บรรยายความตามใจ เสด็จญาณ ครูร้องไม่ค่อยดีแต่พยายามจะร้องนะ ความพยายามที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น นะครับ
อาจารย์ครับร้องเพราะจังเลยครับ
โอ้โหขอบคุณมากขอบคุณมาก <laughs> บัณฑิตจะไม่ชม <laughs> การร้องอะไรก็ได้ที่มีทำนองมีเสียงเนี่ย มีเสียงงามแจ้งเดือนละมาเยือนสองล่างามใบหน้ามาสู่วงลำเราเล่นกันเพื่อสนุก เรื่องทุกข์ให้คลายละกรรมพอให้เล่นฟ้อนรำเพื่อสามัคคีดีเอ่ยอันนี้ก็เป็นการร้องเขาเรียกว่าการ ขับร้องนะครับนักเรียนก็ไปฝึกขับร้อง ขับร้องหนึ่งเพลงไทยเดิม <laughs> สองเพลง ไทยสากลหรือไทยลูกทุ่งไปทั้งนั้นแหละ นะครับฝากร้องนะเดี๋ยวจะมาสอบเอาคะแนนหลังจากเปิด นะไปฝึกขับร้อง นะครับ ต่อมาครับ จากการเล่นดนตรีไทย ดนตรีเขาเรียกว่า อะไรนี่เล่นไหมอาจารย์ทำเล่นผิดไปเนี่ย เล่นดนตรี ไม่ได้เล่นอ่ะจริงๆนี่แหละ แต่ว่าเล่นดนตรี ปฏิบัติดนตรีครูก็ได้ยินหนังสือเขาเขียนเนาะ นักเรียนฝึกปฏิบัติดนตรีเนี่ยครูว่ามันภาษามันคำแม่งคำแม่งนะ ครูก็ไม่ไป ไปว่าคนที่เขาแต่งนะ มันต้องเล่นนั่นแหละ เล่นฟุตบอลเนาะ จะบอกว่าฝึกฝึกทักษะฟุตบอล คงไม่ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นดนตรีก็เอามาดูวันนี้ดนตรีมีหลายชนิด นะครูไทยเราเป็นครุย ตอนนี้มีครูที่สอนอยู่กับครูด้วยกันทั้งหมด สามสี่ท่าน ถ้าครูจะเป่าขลุ่ยเนี่ยเขาก็จะมองหน้าครูแล้วเนี่ย แน่แน่แง่แง่เลยเนี่ย รบกวนเขาอะนะครับเมื่อกี้เล่าให้ฟังแหละ ขลุ่ย เราก็จะใช้ ปาก ขลุ่ยในประเภทเป่านะ ดูดไหมขลุ่ย นี่ บัณฑิตขลุ่ยนี่มีการดูดไหมหรือเป่าเป่าด้วยดูดด้วย ไม่มีเนาะ
เป่าอย่างเดียวครับเป่าอย่างเดียวครับ
แล้วเครื่องดนตรีที่เป่าด้วยดูดด้วยมีไหม
ไม่มีครับ
แคนมั้งครับ
เอ้ยเก่งเก่งเก่งเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมแคนครับทั้งเป่าทั้ง
บ้า
อะไรแคนด้วย
ดูด แคนแขกด้วยแคนแขกเมาส์ออร์แกนนะ เออแคนอีสานด้วยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย จันเหลนจันเหลนจันเหลนจันมีอยู่สิบนิ้วรูทั้งหมดเกินสิบนิ้วอีกสิบรูอีก เป่าปิดยังไงก็ไม่ครบรู <laughs> เป็นเครื่องดนตรีที่เล่นที่ยากที่สุดในโลกเขาว่างั้นนะเขาว่านะ ขลุ่ยก็ใช้ปากของเราเนี่ย ไปที่ดาก ดากขลุ่ยเนี่ยดากดาก ไหนดูตรงไหนอ่ะอีกเที่ยวหนึ่ง บอกข้อสอบเลยนะตรงนี้ วาดรูปขลุ่ยมาตรงนี้เรียกว่าอะไรเนี่ย อ่า ไหนนี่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  ตรงนี้ กล้องอยู่ไหน อ่าดากขลุ่ยเนี่ยเรียกว่าดากขลุ่ยตรงนี้ ดากหูดาก อันนี้รูปากนกแก้วนี่นี่นี่เสียงออกตรงนี้ เดี๋ยวตรงนี้ นี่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 รูปากนกแก้วอ่าตรงนี้รูบังคับเสียง ข้างล่างนะเสียงกึ่งเสียงอันนี้กึ่งเสียงทีโดระหว่างทีกับโดตอนนี้เป็นตัวกึ่งหนึ่ง นะ ตอนนี้ โด เนี่ยเสียงสูงโด ลงมาเรื่อยๆล่างสุดนี้ ล่างสุด นี่จะเป็นอย่างนี้ นี่ก้อยนะครับ ดูมันถนัดไหม โด ดูโด เรมีฟาซอลลาซีโด นะครับเสียงก็จะเป็น ลองเป่านิดหนึ่งฮะเดี๋ยวครูคนอื่นก็จะมองหน้า ประมาณนี้ประมาณนี้นะ นะครับนี่คือการ บังคับเสียงนะเสียงเสียงของขลุ่ยนะขลุ่ยอันนี้เป็นขลุ่ยพลาสติกขลุ่ย พี วี ซี นะครับ เล่าให้ฟังแล้วว่ามีที่มาอย่างไรของเพชรบูรณ์ ที่อื่นไม่เคยเห็นนะเพชรบูรณ์น่าจะเป็นที่แรกแรกนะที่เป็นสีฟ้าเลยนะ แต่สีครีมเนี่ยเยอะแยะ นะครับ เป่าง่าย นะครับราคาถูก แต่ก่อนเราละสิบห้าบาทยี่สิบบาทเดี๋ยวนี้น่าจะถึงสี่สิบแล้วล่ะ ตามเศรษฐกิจนะสมัยของท่านประยุทธ์ <laughs> พูดละแย่ท่านท่านหน่อยอะไรก็แพงหมด <laughs> ขนาดหวยยังขึ้นราคานะ <laughs> เอาไม่พูดละพอละกลับ เดี๋ยวเดี๋ยวมีปัญหาชีวิต อันนี้ขลุ่ยที่ทำด้วยไม้สาง ไม้สางก็ตระกูลเดียวกับไม้ไผ่ไม้รวก นะครับผิวบาง ก็จะเจาะรูเหมือนกัน ทำลาย ทำลายเนี่ยไม่ใช่ใช้ค้อนทุบให้มันแตกนะ ทำให้มันเป็นลาย <laughs> นี่อ่ะก็มีเป่าเสียงก็จะทุ้มๆหน่อย ทุ้มๆหน่อย เออ ไหนล่ะ เป่าที่เดิมมัน แล้วก็ กลับมาที่จอ มาที่หน้าครูวุฒิแน่ มันรูจะห่างกว่าขลุ่ยพลาสติกนิดหนึ่ง ไม่ยากนะเป่าไม่ยาก ที่ไม่ยากแสดงว่าต้องฝึกนะ ต้องฝึก อันจนใดไม่มีดนตรีการในสันดานเป็นคนชอบกลนักอีกใครฟังดนตรีไม่เห็นเพราะเขานั้นเหมาะคิดกบฏอัปลักษณ์นะพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่หก ที่กล่าวไว้นะครับที่ประพันธ์ไว้ นะครับพระราชนิพนธ์ไว้นะใช้ภาษาไม่ถูกกษัตริย์ต้องใช้คำว่าพระราชนิพนธ์นะครับ ทีนี้ การเป่าขลุ่ยก็จะมีบทเพลง ที่ต้องฝึกโน้ตจะเป็นภาษาไทยเนี่ยจะไม่เป็นตัวกระเบ็ดสามชั้นกระเบ็ดตัวทุนแจซอนไม่มีนะครับ เป็นภาษาไทยอ่ะโน้ตไทยอ่ะ นะดูโน้ตหน้าตาเป็นอย่างนี้สมุดโน้ต ครูซื้อไว้เมื่อสมัยสักพศ พศอะไรเนี่ย อุ้ยอ่านไม่ออกแล้วพศ สามแปดสองแปดสองเก้าโอ้โหอายุ รุ่นเท่าเท่าพ่อแม่เธอเลยนะครับ นะครูก็จะเขียนไว้เออเดี๋ยวลายมือ สมบัติส่วนตัว ศิลปะศึกษาโอ้โหตั้งแต่สมัยเรียนอยู่ กลัวหายนะสมัยก่อนหนังสือหายาก ก็จะมีเพลงต่างๆสนใจสงสัยสนใจก็ เดี๋ยวครูจะถ่ายเอกสารให้ ก็จะมีเรื่องของขลุ่ยอย่างเงี้ยก็จะมีที่มาไปโน้ตจะเป็นอย่างเงี้ย ก็จะปล่อยไว้นี่นี่โน้ตจะเป็นอย่างเงี้ย เพลงศึกบางระจัน เห็นไหมครับ เล เลลาลาเอาเพลงช้าดีกว่าเพลงจะช้าเพลงเร็วเดี๋ยวเอาไม่ทัน เพลงที่เราร้องได้ทุกคนอ่ะ เพลงที่ร้องได้ทุกคน ไหนเอ่ย ทุกคนร้องได้แน่นอน อ่ะ เพลงนี้ครับเพลงชาติไทย <laughs> โดมีซอนซอนซอนลาซอนทีลาซอน มีฟามี เลเลเลมีเลมีโดไปเรื่อยๆนี่แหละครับแล้วก็กดไปตามรูนี่แหละ เขียนไว้เลยที่ครู
โอ้ยแทบบ้า
<laughs> สมชายได้ไหมสมชาย พอได้ไหม
ได้ครับได้ครับ
ได้เนาะ
ได้ครับ
เออไม่รู้ละใครเป่าได้แต่สิบคะแนน ครูพูดยังไม่ยังยังไม่เป็นนะ นี่คือโน้ตขลุ่ย ขลุ่ยขอไข่นะ เห็นว่าคนไม่ใช้คอควายนะโน้ตคุย โน้ตคุย สุชานันไม่ได้ยินเสียงเลย มาโรงเรียนก็ไม่ค่อยพูดอยู่บ้านก็ไม่มีเสียง เงียบเงียบ สุชานัน หลับมั้ง <laughs> ลุกขึ้นมาเปิดเครื่องแล้วก็นอนหลับต่อแล้ว
มันเป็นปกติของเขานะครับ
เดี๋ยว
อยู่ในโรงเรียนนี่โอ้โห
เขาพูดวันละห้าคำอ่ะ เขาเรียบร้อยเขาก็เรียบร้อยอย่าไปว่าเขา
อ๋อ
<laughs> วรรณภาเนี่ยขยันเรียนดีดีเข้าทุกงวดเลยนะวรรณภากองบุญมาเนี่ย วรรณภา ได้ยินเสียงไหมเนี่ย
ได้ยินค่ะ
<laughs> เออพูดบางสี ได้กินข้าวอยู่ เดี๋ยวครูจะพุทธจะบอกเพลงให้ฟังเนี่ยให้แต่ครูคนอื่นเขาสอนจบก่อน <laughs> ที่จะเป่าตอนนี้ ดีไหม ถ้าเขาว่าโทษเราสี่ห้าคนนี่แหละ <laughs> ชุติมาไปไหนชุติมา ขำ
หนูไม่ได้ขำค่ะครู
ไม่ได้ข
อ๋อเพลงอะไร แหมเห็นไหมเพลงอะไร หมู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  น้องเคยกินหมูหรือเปล่าหมูมันอร่อยไม่เบาผัดใส่กะเพราอร่อยดีแกงส้มต้มยำใส่หัวปลีกินหมูนั้นมีโปรตีนเอ่ยเพลงหมู เคยได้ยินไหม ช้าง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 เป็ดอาบน้ำในคลองตาก็จ้องแลมองเพราะในคลองมีหอยปลาปูเพราะในคลองมีหอยปูปลามีหูมีตาหางยาว
ไม่
อ่ะผมก็จะเป่าขลุ่ย นะ ขออภัยอาจารย์สิริเพ็ญอาจารย์ธงศักดิ์นะครับแป๊บเดียว ตอบไม่ได้ฮะ อ่ะมาดูหน้าครูดีกว่า ดูที่จะไปรอดไหมวันเนี้ยจะสอนนักเรียนเรื่องเป่าขลุ่ยครูยังเป่าไม่เป็นมันจะเป็นไงนี่ มันรู้ไหมใช่เนี่ย ยังไง ปรบมือหน่อยสิ
ไร้เสียง
ไม่ได้ยินค่ะ
ได้ยินได้ยินไหม
ไร้เสียง
เอ้าไม่มีเสียงเหรอ
ค่ะ
นี่เป็นไปได้ยังไงเนี่ย